สวัสดีค่ะทุกคนกลับมากันอีกแล้วนะคะ กับรายการเที่ยงวันทันคริปโตประจำวันอังคารที่ สิบห้า ค่ะ นอกจากว่าจะเป็นกลางเดือนแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้เรามีหวยออกแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะแต่ก่อนอื่นเลยค่ะ คลิปนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจาก OKX ค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีของ OKX นะคะ ก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้ description เลยค่ะ โดยจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย แถมมาในพิเศษแคมเปญช่วงนี้นะคะ รับกับบอลโลกค่ะ OKX เขาก็มีแจกให้ลูกเพจของ I Learn A Lot โดยเฉพาะ ห้าสิบ รางวัลด้วยกับ เอ็น เอฟ ที ของ World Cup ค่ะ ซึ่ง เอ็น เอฟ ที ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถจะเอาไปลุ้นรับรางวัล Prize Pool ของทีมที่ตัวเองถือ เอ็น เอฟ ที ได้ด้วย ถ้างั้นเดี๋ยวเราไม่รอช้ากันเลยดีกว่าค่ะพี่วิน วันนี้มีข่าวอะไรจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันบ้างคะ
ก็วันนี้นะครับข่าวที่เราจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันเนาะก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ สัปดาห์ที่ผ่านๆมานั่นแหละก็จะเป็นปัญหาที่เหมือน domino effect ต่างๆเนาะที่เราได้พูดถึงกันไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของอ่ะ Binance เองก็ดีแล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวของ Bitcoin ด้วยเราจะมีข้อมูลแบบ Data ภายในของ Bitcoin มาให้ดูเนาะว่าวันนี้จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรนะครับเดี๋ยวไปติดตามรับฟังกันได้เลยเนาะแล้วน้องเชอร์ล่ะครับวันนี้มีเรื่องอะไรบ้างเอ่ย
ก็ยังคงอยู่กับ FTX เหมือนเดิมนะคะ จริงๆหลายคนอาจจะกำลังสงสัยว่าเอ๊ะเรื่องของหุ้นมอในไทยเนี่ยมันจะเหมือนกับ FTX หรือเปล่า แต่ว่าเราไม่ได้เอามา แต่ก็อยากจะ เอาไปเล่าคร่าวๆแล้วกันว่ามันไม่เหมือนกัน แต่ว่ามันก็เป็นท่าที่น่าสนใจเลยแหละ ถ้าเกิดสนใจก็เดี๋ยวลองคอมเมนต์ไว้เผื่อเราจะเอามาเล่าให้ฟังกันค่ะ แล้วก็จะมีในประเด็นต่อมากับประเด็นของ Not Your Key Not Your Coin แต่ว่าจะเป็นยังไงจะเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวเราไปดูในเนื้อหากันเลยดีกว่าค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ กับประเด็นของ Exchange Gate ดอท ไอ โอ และ Crypto dot com นะคะ เพราะว่าหลังจากที่มีกระแสในการทำ Proof of Reserve หรือว่าเป็นการที่หลายๆ Exchange เนี่ยค่ะ เขาออกมา Snapshot จำนวนของสินทรัพย์ที่ตัวเองมีเหมือนเป็นเครื่องยืนยันว่าการซื้อขายของลูกค้านะคะ หรือว่าการทำธุรกิจของเขาเนี่ยมันเป็นไปอย่างโปร่งใสจริงๆ ก็มีอีกหนึ่งในข่าวการปลอม Proof นี้ขึ้นมาค่ะ ระหว่าง สอง Exchange ใหญ่ซึ่งก็คือ Gate ดอท ไอ โอ กับ Crypto dot com นี่แหละ ซึ่งมันเริ่มจากการที่มีคนตั้งข้อสงสัยค่ะว่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา Exchange Crypto dot com เนี่ยเขามีการโอนเงินเข้าไปให้ Gate ดอท ไอ โอ ถึง สามแสนแปดหมื่นสองพัน Ethereum ซึ่งก็เป็นประเด็นแรกที่หลายๆคนกำลังสงสัยนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีการโอนกันไปมาที่มีมูลค่าสูงถึงขนาดนี้ แล้วการกระทำนี้เนี่ยค่ะมันจะไปเกี่ยวข้องกับ Proof of Reserve ของ Gate ดอท ไอ โอ ที่มีการปล่อยออกมาในช่วงเวลาเดียวกับที่ Gate เนี่ยเขาได้โอนเงินคืนกลับไปให้ Crypto dot com จำนวน สองแสนแปดหมื่นห้าพัน Ethereum หรือเปล่า ซึ่งในประเด็นนี้นะคะ ซี อี โอ ของ Crypto dot com ค่ะ เขาก็ออกมาแถลงค่ะว่ามันเป็นการโอนเงินผิดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ เขาตั้งใจที่จะโอนเพื่อเข้าไปเก็บไว้ใน Cold Storage ของ Crypto dot com เอง แต่ว่า เขาดันโอนผิดไปยัง address ที่ตั้งไว้เป็น whitelist ไว้ ซึ่งการที่เราตั้ง whitelist แบบนี้เนี่ยค่ะ มันเหมือนการที่เรา save favorite ของ address ว่า address เนี่ยมันเป็น address ที่เราสามารถจะเชื่อถือได้ ทำให้เขาไม่ได้มีการไป verify อะไรไปอีกรอบหนึ่ง แต่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ กับความผิดพลาดของ crypto dot com ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็เพิ่งมีคดีความนะคะ เนื่องจากว่าเขาได้โอนเงินผิดให้ลูกค้าค่ะ แทนที่จะเป็น หนึ่งร้อย ดอล เขากลับโอนเงินไปให้ลูกค้า สิบจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ มันก็เลยต้องมาเป็นคดีความขึ้นศาลกันไป เพราะว่าลูกค้าคนนั้นเนี่ยเขาได้เงินผิดเขาก็ไม่ได้บอกเนาะ เขาก็เอาไปซื้อบ้านอะไรเรียบร้อยละ แล้วค่อยมาเป็นคดีความกันทีหลังหลังจากเจ็ดเดือนหลังจากนั้น แต่ว่าล่าสุดค่ะในคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ซี อี โอ ของ crypto dot com ค่ะ เขาก็ได้ออกมาชี้แจงในประเด็นถึงข้อสงสัยต่างๆ ทั้งการปิดการถอน รวมถึงผลกระทบต่างๆ ที่ได้รับทั้งจาก Luna แล้วก็ FTX เอง ว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ Exchange เขาไม่ได้มีการปิดการถอนแต่อย่างใด เขายังคงสามารถจะทำงานได้ตามปกติ ซึ่งเขาก็ยังแอบมีการไปแซะนะคะว่าคนที่มาฝัดในประเด็นนี้เนี่ย จริงๆเขาควรจะเข้าไปเช็คที่หน้าเว็บก่อนว่าหน้าเว็บเนี่ยมันยังสามารถจะใช้งานได้อยู่ ส่วนเรื่องการโอนเงินไปให้ FTX เนี่ยค่ะ มันเป็นเพียงการซื้อขายระหว่าง Exchange โดยปกติ มันไม่ได้มีอะไรต้องน่าห่วงนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วที่ประเด็นการโอนผิดไปยัง Gate ไอ โอ เนี่ยค่ะ เขาก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมว่า ก็เป็นเพราะว่าเขาตั้ง whitelist ของ Gate ไอ โอ ไว้ ส่วนการที่ Gate เขาโอนเงินกลับมาล่าช้าเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันมีเวลาที่ต้องใช้ในการติดต่อทั้งในฝั่งของตัว Gate ไอ โอ เอง แล้วก็เป็นการรอให้ฝั่งนั้นเนี่ยค่ะ เขาเพิ่มโควต้าสำหรับการถอนจำนวนมากมาให้นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นการจบประเด็นนี้ไปนะคะสำหรับทั้ง Gate ไอ โอ แล้วก็ Crypto dot com เพราะว่าหลายๆคนก็กำลังเป็นห่วงเลยแหละ เพราะว่า Gate ไอ โอ จริงๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง Exchange ที่คนไทยค่อนข้างจะใช้เยอะ เพราะว่ามันมีเหรียญเล็กและการจะเรียกว่าเหรียญซิ่งก็ได้ค่อนข้างเยอะ หรือว่าอย่างเหรียญไทยของเราอย่างเหรียญครับเนี่ย เขาก็ไปเทรดกันบนนั้นด้วย แล้วพี่วินล่ะคะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้กันบ้าง
สำหรับเรื่องนี้นะครับ จริงๆก็เราก็มองว่ามันก็เป็นข้อผิดพลาดแหละเนาะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นช่วงที่เหมือนกับหลายๆอย่างมันถูกเพ่งเล็งแล้วก็จับจ้องพอสมควรเนาะแล้วเนื่องจากว่ามันมีเรื่องของตัวของ FTX ออกมาด้วยอ่าทำให้ประเด็นเนี้ยของทาง crypto dot com อ่ะมันเป็นประเด็นที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากจะให้อภัยสักเท่าไหร่ดีกว่าคือถามว่าความผิดพลาดมันสามารถเกิดขึ้นได้ไหมจริงๆทุกคนมันสามารถผิดพลาดได้เนาะในกรณีพวกนี้แต่ว่าพอมันเป็น exchange อะครับมันไม่ควรจะผิดพลาดในเรื่องแบบนี้ไงเพราะว่าการที่คุณผิดพลาดในเรื่องแบบนี้ขึ้นมามันส่อถึงเรื่องของการที่ว่าเอ้ยคุณไม่สามารถดูแลเงินของลูกค้าได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเป็นกรณีแบบนี้เราเกิดขึ้นกับบัญชีของลูกค้า คุณจะชดเชยหรือว่าจะแก้ไขยังไงอ่าแล้วคุณดูแลเงินของลูกค้าได้ปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนประเด็นนี้มันถูกยกขึ้นมาพูดด้วยเหมือนกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่เรารู้สึกว่าต้องใช้คำว่าเหมือนเราก็ต้องดูไปอะว่าเออโอเคมันมันน่าให้อภัยไหมหรือว่าตรงส่วนนี้มันทำให้เรารู้สึกยังไงบ้างกับ Exchange ที่ทำผิดตรงส่วนนี้แล้วกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันครับ
อันนี้ก็แอบมีทิ้งท้ายไว้นิดนึงละกันว่า อันเนี้ยค่ะจะเป็น Proof of Reserve ของตัว crypto dot com ที่ประเด็นเลยคือไอ้ asset เนี่ยมันไม่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าสังเกตดีๆเราจะเห็นว่าเขามีชิบะมากกว่า Ethereum อีกนะ ก็แอบสงสัยว่า เอ๊ะ เขาเป็นวาฬเจ้าใหญ่หรือเปล่า แต่อันนี้ก็เอามาแซวเฉยๆ ก็ไม่ต้องห่วง ตอนนี้ก็รอดูต่อไปละกัน จะมีที่น่าห่วงก็คือในฝั่งของตัว BlockFi ที่เขายังคงปิดการถอนอยู่ แล้วก็อีกหลายๆ Exchange เนาะ แต่ยังไงก็ not your key not your coin แล้วกันค่ะ บริหารความเสี่ยง แล้วก็เอาที่เรามั่นใจว่าปลอดภัยที่สุดก็จะดีที่สุดค่ะ ไปต่อกันที่ข่าวของพี่วินกันเลยดีกว่า
หลายวันที่ผ่านมาเนาะในช่วงตั้งแต่เริ่มเดือนมาเนี่ยเราก็เห็นกันอยู่แล้วว่าเอ้ยตลาด crypto เนี่ยค่อนข้างร่วงลงมาหนักมากๆเนาะเนื่องจากข่าวของทางฝั่ง FTX เองเนาะแล้วก็ทำให้ตลาดรูดลงมาเป็น domino effect เลยก็คือตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Bitcoin ก็คือรูดหนักกันหมดเนาะแล้วก็ล่าสุดครับทาง Binance หรือว่า ซี ซี เองเนี่ยเขาก็ออกมาเนาะพูดว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวเขาจะประกาศนะแล้วก็จัดตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือแล้วก็ฟื้นฟูตลาด crypto ในเนื้อความของเขาอะครับเขาก็มีการพูดอยู่เนาะว่าเอ้ยเกณฑ์ในการที่เขาจะช่วยเหลือในเรื่องของตลาด crypto ตรงส่วนนี้คือเขาจะช่วยเฉพาะโปรเจกต์ที่รู้สึกว่าเอ้ยมันผ่านเกณฑ์ที่เขาอนุมัติไว้หรือก็คือเป็นโปรเจกต์ที่เราเขารู้สึกว่าเอ้ยมันมีอนาคตแล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตได้เนาะเดี๋ยวเขาจะมีเกณฑ์ต่างๆออกมาน่าจะมีเรื่องของแบบงบประมาณด้วยแหละว่าในการประกาศจัดตั้งกองทุนตรงส่วนนี้เนี่ยเขาจะสนับสนุนเงินเข้าไปในกองทุนนี้เท่าไหร่แล้วก็จะมีหน่วยงานไหนหรือว่านักลงทุนคนไหนบ้างหรือกองทุนไหนบ้างที่เข้ามาช่วยเหลือตรงส่วนนี้เพิ่มเติมเนาะก็น่าจะเป็นกองทุนใหญ่ๆกองนึงเลยแหละที่น่าจะเข้ามาช่วยเหลือโปรเจกต์ต่างๆในตลาด crypto ได้เนาะเราก็บอกไม่ได้ว่า Solana อย่างเงี้ยจะเข้าไปอยู่ในกองทุนนี้ด้วยหรือเปล่าเนาะเพราะว่าจริงๆตอนนี้พอเราพูดถึง Solana เนี่ยเขาก็เป็นเหรียญเหรียญหนึ่งที่ FTX ค่อนข้างลงทุนเป็นเจ้าใหญ่เนาะพอโดน Domino Effect จากตัวของ FTX เนี่ยก็ทำให้ราคารูดลงมาหนักพอสมควรแต่ว่าจริงๆเราก็มองว่าเอ้ย Solana มันก็เป็นเหรียญเหรียญหนึ่งที่เป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างโอเคถึงจะล่มบ่อยไปหน่อยแต่ก็ความเร็วของของของ chain มันอะในการแบบโอนย้ายอะไรต่างๆมันก็ยังมันก็ยังโอเคอยู่เนาะแต่ว่าเรื่องของการล่มนี่เราก็ต้องบอกตรงๆว่า มันก็ล่มบ่อยจริงๆแหละ แต่ก็ล่มเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเนาะ เพราะว่า Solana ทุกคนใช้อยู่ก็น่าจะรู้กันดีว่ามันล่มเป็นกิจวัตรอยู่แล้วนะฮะ ตรงส่วนนี้เราก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปแล้วกันเนาะในฝั่งของ Binance ว่าอ่ะเรื่องของวัตถุประสงค์เรื่องของงบประมาณ แล้วก็เกณฑ์การตัดสินอะไรต่างๆเนี่ยจะ ออกมาเป็นยังไงเนาะ อันนี้น้องเชอร์มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับเรื่องของกองทุนตรงส่วนนี้ คิดว่าดีไม่ดียังไงบ้าง
หลักๆก็น่าจะเป็นในฝั่งของ user เนาะที่เขาได้รับผลกระทบแล้วกัน จริงๆตรงนี้มันก็แอบหงุดหงิดใจนิดหน่อยเพราะว่าคนเริ่มเนี่ยกับคนกู้เนี่ยมันดันเป็นคนเดียวกันก็เลยไม่รู้ว่าจะรู้สึกยังไงดี ก็ดีคือคือหมายถึงว่าเรามองว่ามันดีแหละในแง่ของการเข้ามาช่วยเหลือ แต่ถ้าเรามองย้อนไปอ่ะมันก็คือแบบมันคือคนเริ่มด้วยอ่ะเราก็เลย เอ๊ะจริงๆจะรู้สึกดีหรือจะรู้สึกไม่ดีดี แต่ว่าถ้ามองในแง่ของผู้ประสบภัยฝั่งของ เอฟ ที เอ็กซ์ หรือว่า Exchange อื่นๆที่ เขาโดมิโนตามมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกัน ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนิดนึงพอเรามีซีซีกันมาแล้วเราก็ยังคงอยู่กับซีซีกันต่อค่ะกับประเด็นที่มาแรงพร้อมกับวลีคำว่า not your key not your coin นะคะที่เราก็เห็นหลายๆคนค่ะออกมาแนะนำให้หันมาเก็บเหรียญของเราไว้ใน wallet ที่เราเป็นคนดูแลเองจะดีกว่า เราดูแลเองยังไงอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็น Cold Wallet ก็ได้อาจจะไม่ใช่ Ledger ก็ได้หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะตอนนี้โห Ledger มัน สามสี่ พันเลยไม่มีเงิน Hot Wallet อย่าง MetaMask เนี่ยก็ยังพอทำได้อยู่ ซึ่งล่าสุดทั้ง ซี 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 อี โอ ของ Binance นะคะ แล้วก็ทั้ง Michael Saylor เจ้าพ่อ Bitcoin Maximalist ชื่อดังเนี่ยเขาก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เช่นกันค่ะ ซึ่ง ซี ซี เนี่ยนะคะ เขาก็ออกมาทวีตเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกาที่ผ่านมาค่ะว่า เรื่องนี้หรือว่าการเก็บเหรียญไว้ในตัว wallet ของเราเนี่ยมันเป็นสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานที่เราสามารถจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ ขอแค่แน่ใจว่าทำถูกก็พอ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นมือใหม่นะคะ ก็อาจจะ ลองที่เงินจำนวนน้อยๆก่อน ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ หรือว่าเรายังไม่เข้าใจเทคต่างๆ เพราะว่าความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้เนี่ยค่ะ มันมีมูลค่าที่สูงมาก ก็จะสอดคล้องไปกับการที่ Michael Saylor นะคะ เขาได้มีการให้สัมภาษณ์ไว้ค่ะ ที่งาน Pacific Bitcoin Conference ในวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ว่าการเก็บ Self Custody เนี่ย มันไม่ใช่แค่การให้สิทธิ์ความเป็นเจ้าของกับนักลงทุนเท่านั้นนะ แต่ว่ามันยังสามารถจะป้องกันเหตุการณ์ต่างๆได้จากทั้งเหตุการณ์การแฮ็กหรือว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันได้อีกด้วย ก็ไม่แน่ใจว่าจะบอกว่าเป็นเพราะด้วยความ decentralized เองหรือว่าเป็นความทุนนิยมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าในโลกของบล็อกเชนที่ คนที่ถือเงินมากกว่าเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นว่าเขามีอำนาจมากกว่าเสมอ อย่างระบบของดาวที่เปลี่ยนจากการให้อำนาจแบบขั้นบันไดเหมือนองค์กรต่างๆ ก็เปลี่ยนมาให้ตามคนที่มีจำนวนเหรียญเยอะสุด คนที่มี power มากสุดแบบนี้แทนค่ะ หรือว่าอย่างกรณีที่เราเห็นของ centralized exchange ต่างๆนะคะ ที่เรามีเงินของเราอยู่ในนั้นก็จริง แต่ว่าพอถึงเวลาเนี่ย เราดันไม่ใช่คนดูแลกระเป๋าในตรงนั้น เราเลยไม่สามารถจะเข้าถึงสินทรัพย์หรือว่าเหรียญต่างๆที่เรามีได้ค่ะ คือพูดง่ายๆก็คือแค่เขาปิดให้ถอนเนี่ยเราก็แพ้แล้ว ต่อให้เราจะมีเงินเป็นหมื่นหรือเป็นล้านอยู่ในนั้น แต่พอเขาปิดถอนปุ๊บเราอาจจะมีเงินเป็นศูนย์เลยก็ได้ กระแสนี้ค่ะมันก็เลยเป็นตัวจุดชนวนชั้นดีให้กับเหรียญของ wallet ต่างๆนะคะ เขามีการพุ่งแรงแซงตลาดไปตามๆกันเลย ทั้งอย่าง Trust Wallet ของ Binance หรือว่าเหรียญ ที ดับเบิลยู ที นะคะ หรือว่าจะเป็น Gnosis Safe ที่เขาเป็นเครื่องมือสำหรับการสร้างกระเป๋าเพื่อที่จะเข้ารหัสแบบ Multisig ค่ะ Multisig ก็คือการที่เราสามารถจะเซ็นกระเป๋าได้ แต่ว่ากระเป๋านั้นจะต้องใช้ลายเซ็นมากกว่า สองในสาม หรือว่าอาจจะเป็น สี่ในหก คนตามที่เรากำหนด คือมันจะไม่ใช่แค่ลายเซ็นลายเซ็นเดียวละ Multisig ก็คือหลายลายเซ็นเนาะ เราอาจจะกำหนดไว้ตั้งแต่แรกว่า กระเป๋านี้เนี่ยเซ็นได้ทั้งหมด หก คนนะ หก ลายเซ็นนะ แต่ว่า หก ลายเซ็นเนี่ยจะต้องเซ็นไป สี่ในหก หรือว่าอาจจะเป็น สามในหก อะไรประมาณนี้ละกัน บางทีนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็น narrative ใหม่ที่คำว่า not your key not your coin นะคะ มันจะกลายมาเป็นคำขวัญประจำใจกันอย่างแท้จริงแล้ว หรือว่าจะให้พูดอย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ต้อง don't trust but verify กันแล้ว แล้วพี่วินล่ะคะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้กันบ้าง
ต้องพูดถึงเรื่องราคาเหรียญก่อนนะว่าเออ Trust Wallet เนี่ยก็ดีดขึ้นมาประมาณแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนาะหลังจากที่ทาง ซี ซี เขาออกมาพูดถึงเรื่องของการที่ให้เก็บเหรียญหรือว่าเก็บโทเค็นด้วยตัวเองอะเนาะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนละกันสำหรับตัวของการที่เราจะต้องแบบเก็บโทเค็นหรือเก็บเหรียญอะไรต่างๆไว้ด้วยตัวเองเนาะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Hot Wallet หรือ Cold Wallet อะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยมันจะต้องมีรูปแบบการเก็บคือเราต้องจำพวก seed phrase แล้วก็เรื่องของรหัสผ่านอะไรต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบอ่ะสิบสองคำหรือยี่สิบสี่คำก็ตามหรืออะไรพวกนี้แหละแต่ว่าบางคนนะที่เขาแบบไม่ได้มีความรู้มากพอเขาอาจจะเก็บในส่วนนี้ไม่ได้อ่ะถ้าเกิดว่าใครที่แบบอ่ะไม่มีความรู้มากพอก็อาจจะลองศึกษาเพิ่มเติมดูแต่มันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะเพราะว่าความรู้พวกนี้มันก็จะเป็นความรู้ใหม่ใช่ไหมพอเรารู้สึกว่าเอ้ยเราทำไม่ได้ถูกต้องเต็มที่หรืออะไรแบบนี้มันก็มีความเสี่ยงอยู่ดังนั้นอาจจะลองปรับเปลี่ยนคือกลับมาถือสินทรัพย์ที่มันไม่ต้องไปเก็บด้วยตัวเองอย่างเช่นแบบเหมือนเหรียญหรือว่าโทเค็นอะไรต่างๆไหมอันนี้ก็ต้องลองกลับมาดูเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันถ้าเกิดใครที่อยากจะเก็บสินทรัพย์เองอ่าไม่ว่าจะเป็นคอยหรือโทเค็นอะไรต่างๆก็จำตัวของ seed phrase อะไรต่างๆให้ดีนะครับแล้วก็อย่าทำให้คนอื่นเขารู้ seed phrase ของเราได้เนาะนะครับก็จดไว้ในสมุดอย่าถ่ายรูปแล้วก็อย่าอัปโหลดไฟล์ลงใน Google Drive หรืออะไรต่างๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวครับเราไปต่อกันที่ข่าวสุดท้ายของวันนี้กันเลยดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นข่าวของทางฝั่ง Bitcoin นะครับอ่ะข่าวของทางฝั่ง Bitcoin ในส่วนนี้อ่ะเราได้เคยพูดกันไว้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเที่ยงวัน episode เท่าไหร่เนาะแต่ว่าเราเคยพูดกันไว้แล้วว่าถ้า Bitcoin ร่วงต่ำกว่าประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยเอ้ย หนึ่ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์เนี่ย จะทำให้นักขุดบิตคอยน์เนี่ยขุดไม่คุ้มแล้ว อ่า ขุดไม่คุ้มคุ้มทุนแล้ว ตรงส่วนเนี้ยมันเกิดขึ้นจริงครับ หลังจากที่ราคาบิตคอยน์รูดลงมาหนักๆตอนช่วงที่เป็นวิกฤตของ FTX ล่มอะเนาะ แล้วก็ยื่นล้มละลายไปเนาะ ก็ทำให้ตัวของคนที่ถือบิตคอยน์ครับ หรือว่านักขุดบิตคอยน์ต่างๆเนี่ย ตอนแรกเขาเก็บบิตคอยน์ไว้ใช่ไหม อ่า เก็บบิตคอยน์ไว้เรื่อยๆ แต่ล่าสุดครับ เขาก็ได้ทำการเทขายบิตคอยน์ครั้งใหญ่ในช่วงแบบ สอง ปีที่ผ่านมาเลย เพราะว่าตัวของ Glassnode อะครับ เขาได้มีการรายงานออกมาเนาะ ผ่านข้อมูลว่า อ่ะ โอเค ตอนนี้เนี่ยตัวของนักขุด Bitcoin ครับ หรือ Miner เนี่ย เขาก็ได้ทำการแบบเทขาย Bitcoin ลงมา แล้วก็ยอดการถือครอง Bitcoin อะครับ ต่ำที่สุดในรอบเกือบเกือบสองปีเนาะ ก็คือตั้งแต่ช่วงที่เก็บประวัติมาประมาณเดือนมกราปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็คือต่ำกว่าช่วงนั้นแล้วเนาะ ตอน ตรงเนี้ยเราก็ต้องรอดูกันว่า อ่ะ โอเค ณ ตอนเนี้ยราคาของ Bitcoin อ่ะ มันต่ำจนทำให้นักขุดอ่ะ ขุดแล้วมันไม่คุ้มทุนละ อ่า ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่คุ้มค่าขุดอะไรต่างๆแล้วเนาะ แล้วก็ราคาเครื่องขุดอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ไม่ได้ลดลงมาขนาดนั้น ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าตรงส่วนนี้เนี่ยจะทำให้นักขุด Bitcoin อ่ะ เขายังคงขุด Bitcoin ต่อหรือเปล่า หรือว่าจะมีแผนยังไงกันต่อไปเนาะ เพราะว่าณตรงนี้นะครับ ตัวของกราฟต่างๆเนี่ยก็ได้บอกแล้วว่าราคาของ Bitcoin ครับ มันสอดคล้องกับยอดการถือครองของนักขุดหรือ Miner เนาะ เพราะว่า อ่ะ ถ้าเกิดเราสังเกตตรงเดือน October นะครับ มันจะยังไม่ขึ้นเดือนตัวของพฤศจิกาเนาะ อ่ะ เราจะเห็นเลยว่าพอราคา Bitcoin ร่วงลงมาหนักๆนะครับ เราจะเห็นแท่งนี้เลยเนี่ย แท่งเนี้ยที่ร่วงลงมาเนี่ยนะครับ ก็คือนักขุด Bitcoin เนี่ยเขาก็ได้ทำการขาย อ่ะ ก็คือปล่อยของออกมาแหละเนาะ เพราะรู้สึกว่า อ่ะ ถ้าเกิดมันร่วงหนักไปกว่านี้เนี่ย เขาก็อาจจะไม่คุ้มทุนแล้ว ไม่คุ้มกับการที่เขาจะ อ่า ขายแล้วอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็คือการ cut loss นั่นแหละ เออ คือการ cut loss ของทางนักขุดของทาง miner หรือเปล่าด้วยเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เขาขุดมาต้นทุนเขาก็สูงกว่าราคาที่เขาขายออกไปแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันที่เราเอามาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ สำหรับเรื่องของตลาด crypto แล้วก็บิตคอยน์ด้วย สำหรับใครที่แบบจะเก็บเก็บบิตคอยน์ตอนนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปด้วยเนาะ พยายามสังเกตราคาแล้วก็ดูโมเมนตัมอะไรต่างๆกันให้ดีด้วยนะครับ แล้วน้องเชอร์ล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงบ้างกับประเด็นนี้เอ่ย
จริงๆ เรามีข้อมูลที่น่าแปลกใจอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ขณะที่หลายๆคนหรือว่าตอนนี้เองกราฟเองก็บอกว่านักขุดกำลังติดลบอยู่ก็คือเขาขุดไปไม่ได้กำไรเนาะแต่ว่า hash rate ของ Bitcoin หรือว่าอัตราความยากในการขุดเนี่ยมันดันสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์หมายความว่าอะไร หมายความว่าตอนนี้ที่ทุกคนรู้ว่าเราขุดไปเราไม่ได้กำไรเนี่ยมันดันมีคนเข้าไปขุดมากขึ้น ซึ่งประเด็นตรงนี้เนี่ยอย่างของ อาจารย์ตามพิริยะเองเขาก็ยังไม่ให้ความเห็นอะไรเนาะ เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เลยอาจจะมีคนที่มองเห็นว่าตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ได้กำไรก็จริงแต่มันอาจจะเป็นต้นทุนที่ดี หรือเขาอาจจะกำลังมองเห็นโมเมนตัมอะไรของตลาดหรือเปล่าที่ทำให้มันมีคนเข้าไปขุดเยอะขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้มองไปในเรื่องของว่ามันมีเครื่องขุดที่ใหม่กว่าดีกว่าหรือเปล่า เพราะว่าเท่าที่มีในตลาดตอนนี้เนี่ยค่ะ มันก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ ก็เป็นประมาณนี้ละกัน ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับเที่ยงวันทันคริปโตประจำวันนี้ค่ะ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมเนาะ เราเตือนกันอีกรอบ ก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดที่หน้าโพสต์ Facebook ได้ค่ะ แล้วก็ถ้าใครมีเรื่องไหนที่อยากจะให้พูดหรือว่ามีข่าวอะไรที่น่าติดตามเนี่ยก็คอมเมนต์กันได้นะคะ ส่วนวันนี้พวกเราสองคนก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ